เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Pgamer นะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆมาดูเกี่ยวกับ sneak peek ที่เกมเพิ่งปล่อยใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเมื่อรอบที่แล้วนะครับผมว่าเกมเนี่ยมีอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็พี่จะพามาดูว่า sneak เนี่ย มันจะมีอะไรที่มันน่าสนใจ แล้วก็มี map ใหม่อะไรที่คิดว่าจะเพิ่มเข้ามาในอัปเดตหน้าๆต่อๆไปนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่สักหนึ่งทีนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ก็อยู่ใน Discord ของเกม Devas of Creation นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวลิงก์ Discord เนี่ยพี่จะทิ้งไว้ใต้ description ของพี่เลย ถ้าใครสนใจที่จะเข้าอ่า Discord ของ Devas of Creation เนี่ยก็สามารถเข้าได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้เนาะ ว่ากันที่ Sneak Peek อย่างแรกก่อนเลยนะครับผมที่จะอัปเดตเข้ามาพี่น่าจะเคยพูดถึงไปแล้วนะครับ นั่นก็คือ Sneak Peek ที่เกี่ยวกับอ่า Trinket นะครับผมซึ่งเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปภาพไว้ให้ตรงมุมขวาเลยนะครับผม Trinket อันนี้เนี่ยมันจะเป็น accessory ใหม่นะครับผมที่เกมเนี่ยเขากำลังจะเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งแต่ละ Trinket เนี่ยมันก็จะเพิ่ม buff ที่แตกต่างกันไป อาจจะเพิ่มพวก damage เวท damage กายภาพอัตรา cri damage cri หรือว่าพวกอัตราการ heal อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าพี่ก็ไม่สามารถทราบได้นะ ต้องรอเกมมันอัปเดตมาเพิ่มก่อนนะ แล้วก็ต่อไปเนี่ย sneak peek ที่เกมเนี่ยเพิ่งปล่อยมาล่าสุดเลยนะครับผมนั่นก็คือ map ใหม่นั่นเองนะครับหรือว่าพื้นที่โซนใหม่นะครับที่เขากำลังจะเอามาปล่อยเกมปล่อยในอัปเดตนะครับผม ซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยพี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นคุกใต้ดินนะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับ Ancient Watch อะไรอย่างนี้นะพี่คิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าดูจากภูมิภาคบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกแบบคุกใต้ดินนะครับผมในความคิดเห็นของพี่นะพี่คิดว่าน่าจะเป็นคุกใต้ดินนะ แล้วก็ ใช่ครับผมน่าจะเป็นคุกใต้ดินจริงๆ แล้วก็ส่วนมอนประเภท Entity เนี่ยยังไม่มีการ spoil ออกมาเพิ่มเติมนะ แล้วก็ข่าวเกี่ยวกับเกมอัปเดตใหม่เนี่ย ก็คือ เขาทำการ remove unmatched craft power ออกนะครับผม นั่นก็คือเวลาที่น้องๆ craft item เนี่ย มีโอกาสที่น้องๆจะได้ไอเทมที่มันติดพลังเวท หรือว่าติดพลังกายภาพ ซึ่งบางอันเนี่ยมันเป็นของเวท แต่ว่าอาจจะมีโอกาสที่จะได้ physical นะครับผม มีโอกาสที่จะได้ physical damage เวลาน้องตีบวกเราได้ perk นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกมเขาก็ทำการเอาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมจากคลิปกันก่อนที่พี่บอกว่าไม่แนะนำให้สุ่มแล้วได้อันนี้นะครับผมสรุปก็คือเขาเอาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ จะได้ตีบวกอย่างสบายใจ แล้วก็ได้ perk ที่ตรงสายอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับอาวุธนะ แต่ว่าถ้าเป็นสำหรับเกราะก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสรุป sneak peek แล้วก็เกี่ยวกับอัปเดตแบบเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ